สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผม คลิปนี้จะมาแนะนำแนวทางในการเล่น Yena นะครับผม อ่าซึ่ง Yena เนี่ยเป็นตัวละครหนึ่งที่ค่อนข้างเก่งมากเลยนะครับผมใน offlane นะครับผม ว่าตัวมันเนี่ยสามารถรับมือกับ offlane ได้แทบจะทุกตัวเลยนะ อ่าไม่ว่าจะเป็นฟอร์เรนเวเลสนะครับผม หรือมาอ่าตัว offlane เก่งๆแพนด้าอย่างเงี้ย โอเมนโอเมนก็พอรับได้แต่ก็อาจจะสู้ยากนะครับผม แล้วก็ว่าโอเคเอามายืนรับเลนแข็งๆเนี่ย อ่า Yena เนี่ยเป็นอีกตัวที่ตอบโจทย์เลยนะครับผม ทีนี้กดมาเจอกับ อ่านี่ครับผมอาเลนนะครับก็ นี่เราก็สู้เขายากนิดนึงนะครับช่วงต้นเกมเราก็ให้เขา เคลียร์ creep ไปก่อนนะครับเราไม่จำเป็นต้องรีบเนาะ นะครับ โอเคอันนี้เขาตีนกนะเดี๋ยวรอลาดครับผมน่าจะได้อยู่นะเราปา skill สองไปอ่าได้นะครับ จังหวะนี้คือเราคุ้มแล้วนะ อ่าแล้วก็ตัว Yena เนี่ยจะแพ้ทางอ่าริปโป้เลนกับอ่ามอทอสนะครับผมที่แพ้ทางนะครับ ก็คือสู้ยากนั่นแหละอ่าเดี๋ยวรอจังหวะโอเคเขามานี่นะ เดี๋ยวเข้าไปต่อผมอันนี้อืมอันนี้ผมมือช้าไปนะครับ เกิดใครที่เล่นช่ำๆอ่ะถ้ามือไวกว่านี้น่าจะต่อได้เยอะกว่าผมนะครับ ก็ผมก็ไม่ได้เล่นช่ำอะไรขนาดนั้นนะครับก็คือพอเล่นได้นั่นแหละ โอเคจังหวะนี้ป่าเราจบล่างนะเดี๋ยว ไปกลางนะครับผม อ่า โอ้จังหวะนี้โดนดักพอดีนี่ ยิงไปเนาะอันนี้อ่าเขา flick นะครับผมเราไม่จำเป็นต้อง flick ตามก็ได้นะครับ เพราะคือเราคุมละเขาเสีย flick นะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาเคลียร์ creep นะครับผมกับ carry นะ โอเคแล้วก็จังหวะนี้ mage เรามาอู้ mage มานะ นี่ mage แหม เขากดไอ้นี่พอดีนะครับผม กดตอนแบบกันสถานะพอดีก็เลยรอดไปนะครับ โอเคเราก็มาเอา Objective ครับผม ก็น่าจะได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่า เขาอยู่บนกันเยอะนะครับผม ก็ดู minimap เป็นหลักด้วยนะครับ อ่าแล้วก็หลังจากเวลเนี่ย Yena จะเป็นตัวหนึ่งที่เคลียร์ creep ค่อนข้างไวมากเลยนะ เคลียร์ creep ไวไม่พอตัวมันจะเดินเกมไวยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ อ่าฉะนั้นเนี่ยเวลสี่ Yena คือแบบ ก็คือเก่งแล้วนะครับผม ก็ Yena เป็นตัวที่อ่าเน้น teamfight ซะมากกว่านะครับผม จะไม่ค่อยได้มากดเลนอะไรแบบนี้หรอกนะ เพราะว่าตัวมันเนี่ยเล่น teamfight เก่งกว่านะครับ แต่ถามว่ามันเก่งหนึ่งหนึ่งมันก็เก่งนะครับผม เป็นตัวล้วงตัวหนึ่งดีๆได้เลยนะครับผม โอเคแล้วก็มาเคลียร์ creep มาเนี่ย แล้วก็วิธีการเคลียร์ creep ก็แบบประมาณนี้ครับผม เห็นไหมไวไหมโอ้จังหวะนี้อ้อยมาพอดีนะครับ ยังดีที่ผมออกนะ อันนี้ก็มาดู map ให้เพื่อนนะครับ เนี่ยยืนตรงนี้เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม mage mage เราเห็นนะเมื่อกี้ ทำให้ mage เราเห็นว่า off กับป่าขึ้นไปนะครับ อันนี้ผมยังไม่คิดว่าผมจะไปกลางนะ เพราะว่าเขาเพิ่งขึ้นกันไปเมื่อกี้นะครับ โอ้แต่เขาเข้าเลสนะ อ่านี้เราต้องลงมาปิดนะครับผม skill อันนี้ต้องออกนะ พอดูสองแล้วเขาไม่น่าจะเข้านะครับ เขาไม่เข้าเราก็ออกนะ เนี่ยเราก็แปลงร่างเป็น Full Moon ครับผม Full Moon เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยลด damage ลง สามสิบ หรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหละไม่แน่ใจเหมือนกัน โอ้จังหวะนี้ mage เราทำสวยนะ โอเคแล้วก็ได้นี่นะครับ offlane เขาตายนะครับผม อันนี้ผมกลับบ้านนะ reset นะครับผม เพราะว่าเมื่อกี้ก็ creep หมดพอดีนะครับ โอเคเราก็ดู minimap ไปพลางๆนะครับผม โอเค พอไม่มีอะไรแล้วเราก็โอเคมาเดี๋ยวมารับ creep นะ อันนี้จะสี่นาทีแล้วนะครับผม น่าจะเล่นได้นะ โอ้แต่ด้วยความเป็นอาเลนนะผมอาเลนถือว่ากดกดเลนอาเลนค่อนข้างยากอยู่พอสมควรนะครับ ถ้าเกิดอาเลนเวลสี่ตัวมันก็ถือว่ายื้อได้นานนะ อืม ตัวมันเป็นตัวที่ยื้อนานมากนะ โอเคจังหวะนี้มาดักนะอ่ะจังหวะนี้เทนเขาแหลมละเราเข้าเลยครับผม เพราะว่าเพื่อนเราอยู่กันเยอะนะ โอเค เราได้เทมาคุ้มแล้วเดี๋ยวเรากลับเลนนะผมเราต้องรีบกลับเลนนะ นี่ฮะเราวิ่งกลับเลยอันนี้ อ่า อันนี้ผมกะจะเดินอ้อมนะแต่เห็นอาเลนมารับกลางพอดีเราก็เดินเดินตรงไปเลยครับผม ถ้าเกิดว่าไม่เห็นอาเลนโผล่มากลางเนี่ย แนะนำให้เดินอ้อมดีกว่านะผมเผื่อเขาดักนะ บางทีเขาอาจจะดักเราตายได้นะ โอ้จังหวะนี้ ป่าเราทำดีนะครับผม ก็คือไปถือว่าแบบกักให้ให้เราตีป้อมเลยนะ ด้วยความที่สี่นาทีแล้วครับผมก็เลย การที่เราจะตีป้อมได้เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ ก็ตัวเราตีป้อมได้ไวพอสมควรนะ แต่ถึงก็อาจจะไม่ได้ไวมากนะครับ โอเคจังหวะนี้ต้องสลับเลนแล้วนะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนเราจะไม่สลับก็ได้นะครับ โอเคคลิกซี่จังหวะนี้รอนิดนึงนะ เดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนนะครับ โอเคเราเดินมาตรงพุ่มนี้ดีกว่าเผื่อเราได้แบบเข้าไปทำ damage ช่วยด้วยนะครับจังหวะนี้เห็นเอาเอียนะ โอ้แต่เอาอีเหมือนเดินเข้ามาเช็คพุ่มพอดีเลยนะ แล้วก็แบบไหวตัวทันนะครับ ก็คือ mage เรา skill สองไม่โดนนั่นแหละ ถ้าเกิด skill สองโดนเนี่ย เอาอีกเจ็บหนักกว่านี้ครับผม โอเคเดี๋ยวเคลียร์ creep นะครับ เนี่ยเดี๋ยวเคลียร์ creep นี้เสร็จ อ่าเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวเคลียร์ creep wave นี้อีก wave หนึ่งนะครับผมเดี๋ยวจะได้ไป gank นะครับ เราจะได้แบบไม่ต้องมาภาวะพะวงกับ creep wave นี้นะครับผม เนี่ยเห็นไหม เคลียร์ creep เสร็จปุ๊บโอเคเดี๋ยวเราไป ไปเติมเลนเลยดีกว่าครับผม โอเคเดี๋ยวเราตัดกลางแม่น้ำไปเลยนะครับอ่าจังหวะนี้มาเจออ่านิดนึงนะครับผมแล้วก็วิ่งขึ้นไปบนเลย โอ้เหมือนจะเคลียร์ creep ได้ไม่หมดหมดไหมโอเคหมดอยู่ครับผมเดี๋ยวเราขึ้นไปเติมนะเดี๋ยวเราจังหวะ อ่าจังหวะนี้เดี๋ยวเรา flick เข้าเลยครับผมเนี่ย โอเคเราได้ carry มาอยู่นะครับผมยังดีที่ได้ carry นะ คือเมื่อกี้ผมก็ไม่รู้หรอกว่าอ่า carry เขามี flicker ไหมแต่ก็โดดเข้าไปเลยนะครับ วันนี้ต้องมารับกลางก่อนนะ เสร็จแล้วต้องรีบลงไปล่างนะครับอ่าน่าจะลงไปทันอยู่มั้งครับ อ๋อแล้วก็เอาอีไม่ได้ดักผมนะไปดัก อ่าดักไอ้นี่แทนนะผมป่าแต่ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเราไม่เสียป้อมนะแต่เพื่อนเราตายก็ อาจจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่แต่ก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็ยังรักษาป้อมไว้ได้ผมเดี๋ยวเราดัน wave นี้นะ เนี่ย wave เนี่ย wave ที่กำลังจะมาเนี่ยครับผม เดี๋ยวดันเราดันเสร็จโอ้เดี๋ยวเขามานะนี่ต่อย เนี่ยเราไม่ต้องเล่นกับเขาเยอะนะครับผมเนี่ยเราก็ปล่อยมาอันนี้รอเขาลงปุ๊บเนี่ยเขาลงปุ๊บเราก็สไลด์ออกนะ รถก็ทิ้งไปเลยครับผมเดี๋ยวอันนี้ warp นะครับผม อ่าเห็นไหมเพื่อนเราลงมาปิดถือว่าทำได้ดีนะครับผม เพราะว่าอาเรน ulti ใส่เราไปแล้วด้วยนะครับ โอเคนี้ผมกะจะขึ้นไปบนนะแต่ อาจจะต้องมาช่วยรับกลางก่อนนะครับตรงกลางโดนจริงๆด้วยโอเควันนี้เราเล่นเลยนะเนี่ยเพราะว่าเขาเลือดน้อยนะครับผมโอเคได้มาหนึ่งนะ โอเคแล้วก็ลำนะผมโอเคได้มาอีกสองนะผมโอ้จังหวะนี้ถือว่าออกเลยด้วยนะครับ ก็เนี่ยเห็นไหมครับว่า ตัว Yena เนี่ยมันค่อนข้างยืดหยุ่นแล้วในการเข้าในการออกนะครับ ตัวมันมีทั้ง ความอึดความแรงนะครับ เออสามารถยื้อไฟได้นานด้วยนะครับผม ถือว่าเป็นตัวที่ยืดหยุ่นมากตัวหนึ่งเลยนะครับผม อ่าแล้วก็ตัวนี้เนี่ยแนะนำว่าให้ลองฝึกเล่นดูก่อนนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดเล่นใหม่ๆเนี่ยอาจจะไม่ชินนะครับในการใช้ skill เรียงลำดับการใช้ skill นะครับ โอเคเดี๋ยวเราดัน wave นี้นะครับผม เนี่ยดันอุ้ยโอ้โหอันนี้กด skill หนึ่งทันพอดีแต่โอ้ เขามาปิด <laughs> เขามาเยอะเลยครับผมถือว่าผมพลาดเองด้วยแหละนะครับขึ้นไปลึกเองนะครับ ก็ไม่คิดว่าเขาจะมาปิดกันเยอะขนาดนี้นะครับผม โอเคก็ไม่เป็นไร อ่าเดี๋ยวตรงกลางโอเคเราเคลียร์ creep ปุ๊บเดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนครับผม เนี่ยก็พยายามอยู่ในร่างนี้ไว้ก่อนนะครับอ่าจังหวะนี้ดักนะ นี่ตอดโอเคครึ่งหลอดนะครับผมเจ็บนะ นี่คือโดนเราชุดหนึ่งก็คือแบบเกินครึ่งหลอดก็ถือว่าแรงแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเรา ขึ้นไปช่วยบนนะโอเคเดี๋ยวมารอดักพุ่มครับผม เราไม่ต้องรีบนะเรารอเล่นจังหวะสองก็ได้ ถ้าเกิดว่าเราไม่เปิดเราก็สามารถเล่นเป็นจังหวะสองก็ได้ครับผม โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปดันบนนะครับ เราต้องแยกดันเนาะตามหน้าที่ของ offlane นะผม เนี่ยฮะ เห็นไหม เราก็มาดันสอง wave แล้วผม เดี๋ยวนี้ตีป้อมนะ อันนี้น่าจะได้อยู่นะครับ โอเค น่าจะได้ป้อมอยู่นะ โอ้แต่เทนมาน่าจะไม่ได้แล้วนะครับ ก็ตัวเราก็ไม่ใช่ตัวที่ตีบ้านไวขนาดนั้นนะครับผมก็เลย อาจจะเล่นลำบากนิดนึงในการแยกดันนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร เราก็ได้เลือดป้อมเข้ามาเยอะอยู่พอสมควรนะครับ โอเค เดี๋ยวนี้ผมออกเป็นดาบแดงเลยนะ เพราะว่าจะได้แบบ burst ให้แรงที่สุดเลยนะครับ อันนี้ก็มาดักนะครับ เผื่อมีคนโผล่มานะ โอ้แต่เบนเทนก็โอเคเดี๋ยวมาเคลียร์คลิปนะครับผม จังหวะนี้โดนยก โอ้โดนซีซีอีก โอ้อันนี้เพื่อนใส่โล่นะ อันนี้ยังดีที่อึดนะครับผม โอ้แต่เหมือนจะไม่ดีเท่าไหร่ละ โอ้ตาย นี่ถือว่าผมพลาดเองนะครับผม ไปโดนซีซีเขาเยอะไปนิดนึง ก็คือถ้าเกิดเมื่อกี้ไม่โดนซีซียังไงก็รอดนะครับ แต่ก็ ไม่เป็นไร โอเคเดี๋ยวเราเคลียร์ล่างครับผม เดี๋ยวเราดันล่างนะ โอ้แต่จังหวะนี้กลางเยอะนะครับ ต้องไปช่วยกลางนะ โอ้แต่เหมือนจะไม่ได้นะ กันทันไหม น่าจะได้ครับผม โอเคเรากันป้อมกลางได้ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาเล่นเลนข้างแทนนะครับผม ก็พยายามดู minimap บ่อยๆด้วยนะว่า โอเคเราควรจะเล่นจังหวะไหนนะครับผม แล้วก็ดูเพื่อนด้วยว่าอย่าง carry เมื่อกี้เห็นไหมว่า carry เราเดินลงไปล่างเราก็ แยกดันบนแทนนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ carry เราได้ไอ้นี่ด้วยนะ ถือว่าลาดได้นะครับผม ก็ถือว่าดีนะ แต่ ตายไปก็ เสียดายอยู่นะครับผม ถ้าเกิดเมื่อกี้รอดอ่ะ โอ้โห คุ้มแน่นอน จังหวะนี้มาเจอครับผม อุ้ย โอ้โห แต่อาเลนแหมอาเลนไปดักสกายเลย โอ้ แล้วก็มีหวานเปิดนะผม อันนี้ mage อู้ สวยครับผม mage เรา solo queue ไอ้นี่ได้นะ solo queue นี่ครับผม ป่าเขานะ โอเค เราก็อันนี้ดักนะครับผม การแค่ยื้อเวลาเฉยๆนะครับ โอเค เดี๋ยวนี้ นี่ผมกะจะ warp กลับนะ แต่โอเคมา invade นิดนึงนะอันนี้ผมคิดว่าเพื่อนเราน่าจะไปเก็บได้นะครับ ก็เลยไม่ได้ไปตั้งแต่แรกนะ เนี่ยแต่โอ้แต่พอมาเห็นแล้วโอ้เหมือนเพื่อนเราจะลำบากครับผมเราก็โอเคมาช่วยนิดนึงก็ยังดีนะครับ เออจังหวะนี้อะไรเข้าเรานะนี่รอครับผมเนี่ยรอเรารอใช้ skill ดีๆเห็นไหม เนี่ยเราก็สร้าง ซี ซี นะครับผม แล้วก็เพื่อนเราเขาต่อ combo กันสวยด้วยนะโอเคจังหวะนี้เล่น flick เขากดแข็งนะอันนี้ยังดีที่ รอดแล้วผม ก็คือยังดีที่ผมได้ทอยมาไวนะครับ ถ้าเกิดไม่มีทอยเนี่ยน่าจะตายก่อนด้วยซ้ำนะครับเมื่อกี้ โอเคเดี๋ยวเราดัน wave ล่างครับผม แล้วก็กลับเลยนะ เพราะว่า เขาเกิดกันแล้วผมยิ่งเป็น อาร์ วี ด้วยเนี่ยสามารถเป็นตัวที่ตามไวนั่นแหละ เกิดแบบเราเผลอนิดเดียวเนี่ยเขาตามมาถึงเราได้ไวมากเลยนะ โอเค อ่าป้อมเดี๋ยวเราไปแยกดันล่างเหมือนเดิมครับผม ต้องรีบดันนะ เพราะว่าตอนนี้ก็ใกล้จะสิบห้านาทีละ ถึงก็ยังอีกสองนาทีนะครับผมก็อีกประมาณ สองสาม wave นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรอู้จังหวะนี้เพื่อนเราเหมือนจะเขาจะเปิดนะ เพราะเหมือนเขาเห็นเราโผล่ล่างนะครับ โอ้แต่โอ้เรียบร้อย <laughs> เกาะโดน carry อุ้ย แต่ carry รอดนะ ถือว่าดีครับผม อันนี้เดี๋ยวรอจังหวะนะครับผม เนี่ยอันนี้ผมเข้าไปในกลาง fight เยอะไปหน่อยนะครับผม อันนี้ผมคิดว่าเพื่อนเราจะตามนะ ก็เลยแบบ เข้าไปลึกเลยนะผม แต่ก็ไม่มีใครตามนะ ก็ไม่เป็นไร ถือว่าเราตายคนเดียวครับผม จริงก็ไม่คนเดียวหรอก ก็มีคนตายด้วยนั่นแหละนะครับ โอเคนี้ขึ้นมาทันไหม เหมือนจะไม่ทันนะครับ เหมือนเขาจะไม่ดันต่อนะ อ่าจังหวะนี้ต้องรอก่อนนะครับผม ไม่ต้องรีบโผล่นะแต่เราเราเห็นแล้ว carry โผล่กลางปุ๊บโอเคเรารีบเคลียร์ wave เลยครับผม นี่ฮะเรา wave เคลียร์ไปเลย โอ้จังหวะนี้สิบห้าทีละ ก็ตอนนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาในการดักนะผมหรือว่าเล่นชั้นเชิงกันซะส่วนใหญ่ โอเคเดี๋ยวผมมาดักตรงนี้เลยดีกว่าครับผม เสียดายเป็นเทนเดินมานะแต่ไม่ได้เดินมาทางนี้ครับผม นึกว่าเทนจะหิว creep นะครับถ้าเกิดเทนมาเมื่อกี้ยังไงก็ตายเพราะว่าผมมีดาบแดงแล้ว โอ้แต่จังหวะนี้เขามาเยอะนะยังดีที่รอดครับผม โอเครอนะนี่ก็ skill ไป อุ้ยโอ้แต่ carry เราโดนแบบหืมเจ็บเลยอันนี้ต้องไอ้แข็งนะครับผม เน้น safe นะเดี๋ยวเราไปดันสูงครับผม พอดูทรงแล้ว fight น่าจะแพ้นะครับอู้แต่ยังดี ได้ God Slayer มาอยู่นะครับผม ดีนะที่ไม่เสียถ้าเสียเนี่ยโอ้โหเกมจะตึงมากกว่านี้นะครับผมเพราะว่า carry ตายเยอะด้วยนะครับ เกมนี้ต้องรีบถอยนะ เนี่ยเราก็ skill หนึ่งไหล creep ออกก็ได้ครับผมอันนี้ดีที่ mage มารับนะ นี่เรามา warp กลับเลย โอเคเราเรามาเล่นกับ God Slayer นะครับผม ว่าตอนนี้ God Slayer เราออกมาแล้ว แต่จังหวะนี้ไม่ควรเคลียร์ creep นะครับ ก็คือแบบควรรอเพื่อนเรามาเล่นนะหรือไม่ก็ทำ wave ซ้ายขวานะครับ โอเคจังหวะนี้เราเห็นเขาใช้ skill ไปแล้วโอเค mage แล้วครับปุ๊บได้มาหนึ่งตัวครับผม โอเคเราเล่นต่อเลย โอเคจังหวะนี้คือ mage เขาตายนะเป็น mage ที่เคลียร์ creep ดีนะผมแล้วก็ skill ซี ซี เยอะด้วยนะครับ โอเคโอ้แต่จังหวะนี้เพื่อนเราไม่ได้มาโซนที่ God Slayer กันนะ จริงก็ควรจะมาได้แล้วนะครับเมื่อกี้ ก็คือแบบจะทำให้แบบเออเรา ได้แบบใช้ God ได้เยอะกว่านี้นะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไร อ่าเดี๋ยวเรามาเล่นรอเล่นต่อก็ได้ครับผม เราจังหวะนี้โอเคเพื่อนดักนะอู้จังหวะนี้ mage ยกสวยนะผม ถอยไปอันนี้ก็ผลักออกมาให้เพื่อนนะนี่เห็นไหม โอเคเดี๋ยวรอเล่นต่อนะผมอันนี้เราก็แทงให้เพื่อนนะครับเนี่ยแทงป้อมไป ให้ carry เราทำ damage ได้เยอะนะครับโอเคจังหวะนี้มาถ่ายทำซีซีนะครับผม อันนี้ต้อง flick ออกนะถ้าเกิดว่าเมื่อกี้ เขาอยู่ในวงแล้วเพื่อนเราอยู่กันเยอะเนี่ยโอ้โหอาจจะพลิก fight ได้เลยนะครับ โอเควันนี้เกิดปุ๊บหลบหน่อยเห็นไหม เล่น Yena ต้องมีสติตลอดเวลาครับผมในการเล่นนะครับ นี่ต่อไปนะครับผม โอเคก็เหลือตัวเดียวก็น่าจะไม่มีปัญหานะก็น่าจะจบได้นะครับผมสำหรับเกมนี้โอเคเอาคนก่อนก็ได้ เนี่ยก็ skill ไปนะครับ โอเคก็ ตีป้อมผมก็โอเคก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยผมสำหรับเกมนี้นะครับผม หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะก็สามารถนำไปเล่นกันได้ครับผมสำหรับ Yena นะครับเป็นตัวหนึ่งที่เก่งมากเลยนะ offlane นะผมที่แบบเล่นแบบมันเป็นตัวที่ยืดหยุ่นเนาะเก่งมากนะครับ แต่ก็ระวังเรื่องอีกดับคันดับของอีกทีมด้วยนะครับผม เพื่อนๆมีอะไรอยากบอกก็สามารถคอมเมนต์ติชมกันได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ